ดูสิ เธอทำไมเธอช่างสวยอย่างนี้ แล้วเธอจะรีบสุกไปทำไม ฉันยังไม่หายป่วยเลย เธอจะรีบสุกไปทำไม เธอรอให้ฉันหายป่วยก่อนไม่ได้เหรอ เธอรีบสุกเกินไปแล้วนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะจับเธอชำแหละเข้าตู้เย็นเข้าช่องฟิตไว้เลย เวลาที่ฉันหายป่วยฉันก็จะหม่ำเธอ ทั้งสองลูกเลย เธอจำเอาไว้ เธอจำเอาไว้ว่าฉันจะหม่ำเธอ เธออยากเกิดมาสวย ฉันจะหม่ำเธอทั้งสองลูกเลย เธอสวยมากๆ ยายหมอนทอง ยายหมอนทองของฉัน ฉันจะหม่ำเธอ ฉันจะหม่ำเธอ กลิ่นเธอช่างยั่วยวน ฮึม ฝากไว้ก่อนเถอะ ยายหมอนทอง ทำไมเธอช่างงามอย่างนี้ ไม่ได้ใส่น้ำยานะ ของในสวน ของในสวนไม่ได้ซื้อนะจ๊ะ สวยมากๆ ทุเรียน ถ้าไม่โดนน้ำยา ไม่โดนน้ำยาป้ายที่หัว จะฟู ตรงนี้จะฟู เปลือก เห็นไหม ฟู เนี่ย จะไม่ จะไม่โดนน้ำยา จะสุกธรรมชาติ เนี่ย ฟู เปลือกฟูมาก เนี่ย เนี่ย อร่อย อร่อยมาก แต่อด เอาเข้าตู้เย็นเรียบร้อยแล้ว เนี่ย ไม่โดนน้ำยานะ เนี่ย เนี่ย ไส้มันเนี่ย จะฟู ถ้าโดนน้ำยาจะไม่เป็นอย่างนี้หรอก จะเป็นกระด้างกระด้าง อันนี้ธรรมชาติไง จากสวนธรรมชาติเลย จากสวนธรรมชาติ ดูสิ ดูความฟู เห็นไหม ฟู อร่อยค่ะ แบบเนี้ย ได้กินปี ปีละครั้งสองครั้ง เนี่ยดูสิ ฟูมากเลย ถ้าไม่ป่วยนะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยจะขูดตรงเนี้ยกิน เนี่ย ตรงเนี้ยอร่อย ตรงเนี้ยอร่อย เนี่ย แต่นี่ป่วยอดกินเลย อดกิน อดกิน